ร้านนี้อร่อยการันตี นมดีมีคุณภาพ แค่มีคาร์เนชั่น วันนี้เราจะพาไปร้านชงชา ห้าสิบสาม ย่านลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง ของคุณพี่อันพิครีเจสซามะ ร้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เพราะน้ำชงที่ดีต้องเริ่มจากหัวใจของคนชง และแน่นอน คาร์เนชั่นคือผู้ช่วยสำคัญที่ช่วยทำให้รสชาติชายังคงนุ่มละมุน ในสไตล์เฉพาะของร้านชงชา ห้าสิบสาม ทุกแก้วที่ออกจากมือพี่อันเป็นเหมือนงานศิลปะ ชงละเอียดใส่ใจทุกขั้นตอน ลูกค้าประจำบอกเลยว่า ถ้าวันไหนไม่ได้กินชงชา ห้าสิบสาม เหมือนวันนั้นยังไม่ได้เริ่ม การจัดร้านในคอนเซปต์แบบเท่ๆ บวกรสชาติสุดคลาสสิกทำให้ชงชา ห้าสิบสาม เป็นร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านที่อยากให้ทุกคนได้มาลอง
ผมเจ้าของร้านอาชงชา เรามีด้วยกันสองสาขา สาขาที่สองก็จะเป็นลาดพร้าวร้อยสิบสองเปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งปิดเที่ยงคืน ชาของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความหอมกรุ่นบวกกับนมที่นุ่มละมุนมันกลมกล่อมจะลงตัวพอดีรสชาติชาเนี่ยนมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ นมของเรามีความกลมกล่อมอร่อยหอมพอดีกับชาของเรา ร้านนี้อร่อยการันตีนมดีมีคุณภาพครับ
อย่าลืมแวะร้านชงชา ห้าสิบสาม เติมเครื่องดื่มฝีมือพี่อันสักแก้ว รับรอง หอมเข้มอร่อยจนต้องตื่นแน่นอน และครั้งหน้าเราจะไปรีวิวร้านน้ำอร่อยๆที่ไหนอีก อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้นะคะ สังเกตความอร่อย สังเกตคาร์เนชั่น